สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะครับ คลิปนี้คุณครูมนตรีลามคำจะพานักเรียนทุกคนนะครับ ไปชมความอลังการของวัดใหญ่ชัยมงคล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ไปฟังเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นกับวัดแห่งนี้ ไปเดินชมความงดงามพร้อมกันเลยนะครับ จุดหมายปลายทางของเราในวันนี้ก็คือวัดใหญ่ชัยมงคล ต้องแปลกใจกันแน่ๆนะครับว่าทำไมวันนี้คุณครูถึงพาเข้าวัด ก็เพราะว่าวันนี้เราจะพาทุกคนไปผ่อนคลายจิตใจให้สงบสุข ปลดปล่อยตัวเองจากเรื่องเครียดๆที่สะสมกันมาตลอดทั้งอาทิตย์ยังไงล่ะครับ หากท่านใดยังไม่ลืมเหตุการณ์น้ำท่วม ครั้งใหญ่ที่ผ่านมาแล้วก็จะต้องไม่ลืมจังหวัดที่ได้รับผลกระทบหนักสุดอย่างจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอย่างแน่นอนนะครับ และวัดใหญ่ชัยมงคลเองก็เป็นวัด หนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งนี้เช่นกันนะครับทำให้ทางวัดจำต้องมีการบูรณะวัดให้มีความสวยงามดังเดิม ตามสเต็ปของเรานะครับ มาทำความรู้จักกับวัดมีชื่อแห่งนี้กันดีกว่า จะขอเรียกวัดใหญ่ชัยมงคลว่าวัดใหญ่แล้วกันนะครับ แต่เดิมมีชื่อว่าวัดป่าแก้วหรือวัดเจ้าไทย จุดเด่นของวัดใหญ่นั้นจะอยู่ที่เจดีย์องค์ใหญ่ที่เชื่อว่าได้รับการปฏิสังขรณ์ในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และภายในเจดีย์นั้นได้มีการค้นพบเจอชัยมงคลคาถาบรรจุอยู่ ตัวของเจดีย์ใหญ่นี้จะมีบันไดอยู่ทางด้านหน้าของพระเจดีย์สำหรับท่านใดที่ต้องการเดินขึ้นไปชม หลุมที่ขุดค้นเจอชัยมงคลคาถาก็สามารถเดินขึ้นไปได้นะครับ แต่ขอเตือนสำหรับท่านใดที่เป็นโรคกลัวความสูงนะครับว่าไม่ควรเสี่ยงเพราะสูงจริงๆ ขาขึ้นไปเท่าไหร่แต่ขาลงนี่สิ หลักฐานของการสร้างวัดนี้นะครับไม่ปรากฏแน่ชัด แต่นักโบราณคดีก็ได้ทำการสันนิษฐานว่าน่าจะสร้างในพ.ศ. 2043 ท่านใดที่เคยดูภาพยนตร์เรื่องพระศรีสุริโยไทยอาจจะคุ้นกับฉากที่พระ เทียนราชาทำการเสี่ยงเทียนในคราวก่อนที่พระเทียนราชาจะทรงปราบดาภิเษกยึดอำนาจจากขุนวรวงศาธิราช วัดใหญ่แห่งนี้เองนะครับ คือสถานที่ที่พระเทียนราชาทำการเสี่ยงเทียนจริงตามตำนาน พอมาในสมัยของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช วัดแห่งนี้ก็กลายเป็นที่พำนักของสมเด็จพระวรรณรัตน์พระเถระที่สมเด็จพระนเรศวรทรงให้ความเคารพแต่สำหรับที่มาของพระเจดีย์องค์ใหญ่นั้นเกิดจากสมเด็จพระวรรณรัตน์ได้ทูลขอพระราชทานชีวิตของแม่ทัพนายกองที่กระทำการละเลยหน้าที่ปล่อยให้สมเด็จพระนเรศวรทรงกระทำยุทธหัตถีชนะพระมหาอุปราชของหงสาวดีตามลำพัง โดยการยกเอาพุทธประวัติตอนที่พระพุทธเจ้าบำเพ็ญเพียรอยู่ใต้ต้นโพต้องผจญมารเพียงลำพังก่อนที่จะตรัสรู้ สมเด็จพระวรรณรัตน์จึงทูลแนะนำว่าให้ทรงสร้างเจดีย์ใหญ่ขึ้นแทนการสั่งประหารชีวิต และให้ชื่อว่าพระเจดีย์ชัยมงคล เป็นเจดีย์ที่สูงที่สุดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีความสูง 1 เส้น 1 วา จุดที่น่าสนใจ เจดีย์ชัยมงคล อนุสรณ์แห่งชัยชนะอันยิ่งใหญ่ที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงรบชนะมังกะยอชวา พระมหาอุปราชของหงสาวดีที่ตำบลหนองสาหร่ายจังหวัดสุพรรณบุรีในครั้งนั้น พม่าได้ยกทัพเข้ามาในขอบขันธสีมา สมเด็จพระนเรศวรและสมเด็จพระเอกาทศรสผู้เป็นพระอนุชาจึงได้นำทัพไปรับศึกและได้ขับช้างเข้าไปอยู่ในวงล้อมของข้าศึกที่คอยระดมยิงปืนเข้าใส่พระและพระคชสถาน โดยที่เหล่าแม่ทัพ นายกองวิ่งตามพระองค์มาไม่ทัน พระองค์จึงประกาศด้วยพระสุรเสียงอันดังว่า พระเจ้าพี่เราจะยืนอยู่ใหญ่ในร่มไม้ เหล่าเชิญออกมาทำยุทธหัตถีด้วยกัน ให้เป็นเกียรติยศไว้ในแผ่นดินเถิด ภายหน้าไปไม่มีกษัตริย์ที่จะได้ยุทธหัตถีแล้ว พระอุปราชของพม่าจึงใส่ช้างออกมา ยกยุทธถีด้วยกันในการทำยุทธหัตถีครั้งนั้น สมเด็จพระนเรศวรได้ทรงใช้พระแสงพลฝ่ายฟาดฟันพระอุปราชขาดตะพายแล่ง เมื่อกลับมาสู่พระนครแล้ว พระองค์ก็จะลงโทษเหล่าทหารที่ตามพระไปไม่ทัน ตอนกระทำศึกยุทธหัตถี ซึ่งมากฎระเบียบแล้วต้องโทษถึงขั้นประหารชีวิต ช่วงเวลาที่รออาญาสมเด็จพระพันรัตนะ พระสังฆราช พร้อมด้วยพระสงฆ์ 25 รูป ได้ขอให้พระนเรศวรพระราชทานอภัยยกโทษให้กับทหารเหล่านั้น โดยให้เหตุผลว่าพระองค์เปรียบดังพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่แวดล้อมด้วยหมู่มารก่อนที่จะตรัสรู้ เป็นการประกาศเกียรติและบารมีความกล้าหาญและเก่งกาจของพระองค์ให้กระจรกระจายไปทั่วแคว้นทั่วแผ่นดิน สมเด็จพระนเรศวรจึงโปรดให้สร้างเจดีย์องค์ใหญ่ขึ้น เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะและความมีน้ำพระทัยของพระองค์ที่มีต่อเหล่าทหารเหล่านั้น และพระราชทานนามว่าเจดีย์ชัยมงคล วัดใหญ่ชัยมงคลเดิมชื่อวัดป่าแก้ว หรือวัดเจ้าไทย ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะพระนคร ปัจจุบันเป็นพื้นที่ตำบลคลองสวนพลู อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จุดเด่นของวัดได้แก่เจดีย์องค์ใหญ่ที่เชื่อกันว่าได้รับการปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่ในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่ภายในได้มีการค้นพบชัยมงคลคาถาบรรจุอยู่ ภายในพระอุโบสถเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธชัยมงคล พระประธานที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัด นอกจากนี้แล้วภายในวัดยังเป็นที่ประดิษฐานศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่ก่อสร้างแล้วเสร็จในปีพ.ศ.
2514 อีกด้วย มาต่อกันที่บริเวณโดยรอบของเจดีย์ใหญ่กันนะครับ โดยรอบนั้นจะมีกำแพงแก้วล้อมรอบอยู่ แต่อย่าเข้าใจผิดนะครับว่ากำแพงนี้ทำมาจากแก้วจริงๆ เป็นแค่ชื่อเรียกเท่านั้น เพราะกำแพงนี้ทำมาจากการก่ออิฐและมีการนำพระพุทธรูปปางสมาธิมาประดิษฐานรอบกำแพงแก้วด้านใน และอีกหนึ่งจุดเด่นของวัดแห่งนี้ก็คือ วิหารพระไสยญาติ แม้ว่าในปัจจุบันตัววิหารจะเหลือเพียงผนังที่ทำจากการวางก่ออิฐหรือปูน เนื่องจากในส่วนของหลังคานั้นก่อสร้างจากไม้ จึงทำให้ผุพังไปตามกาลเวลา ท่านใดที่ได้มาเยือนวัดใหญ่ชัยมงคล อย่าลืมมาสักการะพระนอนขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะครับ เพราะถ้าไม่มาสักการะแล้วก็เสมือนว่ามาไม่ถึงวัดใหญ่ชัยมงคลยังไงล่ะครับ การได้มาเยือนณวัดใหญ่ชัยมงคลแห่งนี้ทำให้เรารู้สึกได้ว่าเราผูกพันกับวัดแห่งนี้จริงๆ คงเพราะเรารับรู้ถึงการเสียสละและความกล้าหาญของคนในอดีตชาติที่ต่อสู้เพื่อให้ได้มายังเอกราชของชาติไทย ภูมิใจในชาติกำเนิดของตน เป็นวัดที่มีประวัติมาอย่างยาวนานจริงๆนะครับ และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่ว่าจะไปเยือนสักกี่ครั้ง ก็จะไม่มีวันเบื่อ เพราะความสวยงามของสถานที่แต่ละที่นั้น มักจะมีรายละเอียดที่เปลี่ยนแปลงไปเสมอตามแต่ละช่วงเวลานะครับ